นี่เลยค่ะ ใส่ของใส่เข้าไปเลยค่ะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าใส่ของได้จุขนาดนี้นะคะ แค่นี้ก็เอาอยู่แล้วนะคะ สวัสดีค่ะ หายไปนานนะคะ สวัสดีทุกคนนะคะ หลายๆคนคงคิดถึงนะคะ นภัสก็คิดถึงทุกคนเหมือนกันนะคะ วันนี้นภัสก็จะมีอะไรง่ายๆมาฝากทุกคนนะคะ หายไปไม่ได้หายไปไหนนะคะ ก็คือหายไปทำหน้าที่หลายๆอย่างนะคะ ออกงานอีเวนต์บ้างอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยววันนี้นภัสจะมาสอนกระเป๋าอะไรดี pattern หาได้ง่ายมากนะคะ หาได้ในบ้านเรานั่นเองนะคะ วันนี้เดี๋ยวเรามาทำอะไรให้หายคิดถึงกันดีกว่าเนาะ โอเคค่ะทุกคน เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ กระเป๋าทรงวงกลมนะคะ โอเค หน้าตาจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ให้ทุกคนเตรียมผ้านะคะ ตัวนี้จะบอกว่านภัสมีผ้านะคะ เป็นผ้าญี่ปุ่นนะคะ ตัวนี้จะหลากหลายสีมากๆเลยนะคะ ตัวนี้เดี๋ยวนภัสจะตัดเป็นเกณฑ์เฉลี่ยงนะคะ ขนาดตัดก็คือจะตัดความกว้างอยู่ที่ 2 นิ้วนะคะ ก่อนอื่นให้เราเตรียมตัวนี้นะคะ มีผ้านะคะซิปนะคะ แล้วก็จะมีผ้ากุ้นนะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นใยโพลีเอสเตอร์นะคะ ตัวนี้ขนาดเผื่อลืมบอก ตัวนี้จะเป็น pattern ของเรานะคะ pattern ของเราที่บอกว่าตัวเนี้ย ก็คือให้ทุกคนหาอุปกรณ์ภายในบ้านนะคะ จะเป็นปากชามหรือว่าจะเป็นจานก็ได้นะคะ ให้ทุกคนวาดเป็นลักษณะวงกลมนะคะ จะทำไซส์ไหนก็ได้นะคะ วันนี้นะคะจะสอนเป็นไซส์ความกว้าง 23 นิ้วนะคะ ตัวนี้นะคะ ความกว้างอยู่ที่ 23 นิ้วนะคะ ถ้าใครอยากจะทำไซส์ใหญ่ขึ้นหรือเล็กลงก็ได้เหมือนกันนะคะ ก็คือจะเป็นใยโพลีเอสเตอร์นะคะ ให้เราเตรียม 2 ชิ้นนะคะ ตัวนี้นะคะ แล้วก็จะมีซับในนะคะ เราเตรียมอุปกรณ์เรียบร้อยเนาะ ทีนี้เราจะมาตัดผ้ากันนะคะ โอเค เรามาดูขั้นตอนการตัดผ้ากันเลยค่ะ เราจะวางผ้าในลักษณะเกณฑ์เฉลี่ยงนะคะ และให้ตัดนะคะ ความกว้างอยู่ที่ 2 นิ้วนะคะ คนตอนนี้เราก็ตัดผ้านะคะ ความกว้างนะคะ เราตัดเกณฑ์เฉลี่ยงเนาะ ความกว้างอยู่ที่ 2 นิ้วนะคะ ทีนี้เราก็จะเอาผ้านะคะ มาต่อกันค่ะ ตัวนี้นะคะ ให้ทุกคนนะคะ เรียงสีตามใจชอบเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มต่อแบบนี้เนาะ เราก็จะมาต่อนะคะ ให้ทุกคนเลือกสีตามใจเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครมีตีนผีต่อผ้า ใช้ตีนผีต่อผ้าได้เลยนะคะ แต่ถ้าใครไม่มี ก็คือใช้เป็นตีนผีธรรมดานะคะ ตัวนี้เย็บนะคะ 1 ตีนผีนะคะ แต่ถ้าเกิดใครมีตีนผีต่อผ้าให้เย็บตะเข็บ1 สีได้เลยนะคะ ประกบผ้าแบบนี้เนาะ ตอนนี้เราก็ต่อนะคะทั้ง2ชิ้นเรียบร้อยเนาะเสร็จแล้วนะคะเรานำไปรีดเรียบร้อยแล้วเหมือนกันเนาะทีนี้เราก็จะเอาตัวใยโพลีเอสเตอร์ตัวนี้นะคะมาวางนะคะก็คือตัวนี้ เราจะเผื่อเย็บโดยรอบแล้วนะคะทีนี้เราจะตัดส่วนต่างออกเนาะ ก็จะประมาณนี้เนาะทีนี้เดี๋ยวเราจะเอาทั้ง2ชิ้นนะคะ มะนาวนะคะเราจะมะนาวติดกันอย่างนี้นะคะจากนั้นนะคะให้เราเย็บนะคะ เย็บกดนะคะตามร่องได้เลยนะคะ โอเคเดี๋ยวเราเย็บด้วยตะเข็บเส้นตรงนะคะทั้ง2ชิ้นเนาะ เราก็จะเย็บกดนะคะ ตกร่องนะคะโอเคเดี๋ยวเราเย็บให้เสร็จเลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะทุกคนตัวนี้เราคิ้วตามรูปเสร็จแล้วนะคะเราก็จะเอาตัว pattern นะคะมาวางนะคะจากนั้นนะคะเราก็ วาด pattern ตามรูปได้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะพอเราวาง pattern โดยรอบแล้วนะคะอย่างนี้เนาะพอเราใช้ปากกาตีโดยรอบเนาะทีนี้เดี๋ยวจะบอกเทคนิคในการตัดนะคะด้านหลังของเราก็คือจะยังไม่ได้วางซับในเนาะทีนี้ก่อนที่เราจะตัด pattern นะคะตัวนี้ให้เรานำซับในนะคะตัวนี้ เอาด้าน ผิดนะคะผิดชนผิดนะคะวางประกบได้เลยแบบนี้เนาะ ในลักษณะแบบนี้นะคะจากนั้นให้เราเย็บด้วยตะเข็บเส้นตรงนะคะเย็บกดโดยรอบนะคะ เราเย็บกดแบบนี้เนาะ ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะคะทุกคนโอเคทีนี้เรา ตัดได้เลยค่ะ ก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะทุกคน อันนี้ด้านในนะคะ เรียบร้อยค่ะ โอเค เดี๋ยวเราทำให้เสร็จทั้ง2ชิ้นนะคะ แล้วเรามาดูขั้นตอนต่อไปค่ะ โอเคค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็มาถึงขั้นตอนนี้แล้วนะคะ เราตัดนะคะ เป็นรูปลักษณะแพทเทิร์นแบบนี้นะคะ ทั้ง2ชิ้นเนาะ ก็คือจะเป็นรูปร่างแบบนี้เนาะ อันนี้ด้านนอกนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นด้านในนะคะ ทีนี้ให้เราเตรียมนะคะ ผ้ากุ้นนะคะ ผ้ากุ้นที่เราเตรียมไว้นะคะ ตัวนี้ทั้ง2ชิ้นนะคะ ให้นำผ้ากุ้นนะคะ มาวัดโดยรอบนะคะ กระเป๋าแบบนี้เนาะ แล้วให้เราต่อผ้ากุ้นเป็นลักษณะวงกลมแบบนี้นะคะ นำผ้ากุ้นนะคะ วัดขนาดโดยรอบเสร็จแล้วให้นำมาต่อกันนะคะ ต่อ1ตีนผีให้เรียบร้อยนะคะ จากนั้นนะคะให้เอาด้านถูกนะคะของผ้ากุ้นนะคะ เราเริ่มจากตรงไหนก็ได้นะคะ เราจะเริ่มจากตรงกลางก็ได้นะคะ แบบนี้นะคะ เอาด้านถูกชนถูกแบบนี้นะคะ วางนะคะ จากนั้นให้เรากลัดเข็มหมุดโดยรอบนะคะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ทำเหมือนกันทั้งสองข้างนะคะ จากนั้นเดี๋ยวเราจะมาเย็บโดยรอบนะคะ 1ตีนผีนะคะ เย็บวนแบบนี้นะคะ โดยรอบเลยนะคะ จากนั้นก็ตลบออกนะคะทุกคน แบบนี้นะคะ ตัวนี้นะคะทุกคนก็เย็บตลบเหมือนเดิมนะคะ อันนี้ด้านนอกเนาะ ทีนี้ถ้าเกิดว่าใครอยากจะสอยนะคะ ใช้สอยมือก็ได้นะ สอยโดยรอบ แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากจะเย็บก็คือเย็บกดนะคะ เย็บกดตกร่องแบบนี้นะ เย็บกดได้เลยนะคะ โดยรอบเนาะ ตอนนี้เราเย็บกดเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน นี่นะคะ ทั้ง2ชิ้นนะคะ ทีนี้นะคะเราจะเอาทั้ง2ชิ้นนี้นะคะ มาประกบนะคะ ถูกชนถูกแบบนี้นะคะทุกคน เราจะมาประกบถูกชนถูกแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาหาตำแหน่งของการสอยนะคะ ตัวนี้นะคะ ให้เราเตรียมซิปนะคะ ซิปตัวนี้โดยรอบก็จะ 23 นิ้วนะคะ ให้ทุกคนหุ้มหัวซิปมาให้เรียบร้อยนะคะ จากนั้นนะคะ ให้เราวัดหัวซิปโดยรอบแบบนี้เนาะ ซิปมันก็จะชนขอบพอดีนะคะ จากนั้นนะคะให้เราสอยนะคะ เราหาตำแหน่งสอยนะคะ ตรงนี้เราจะติดซิปนะคะ เต็มรูปกระเป๋าเลยนะคะ ตัวนี้เดี๋ยวให้เรานะคะ ประกบถูกชนถูกแบบนี้นะคะ จากนั้นก็ให้เราสอยนะคะ ตัวนี้นะคะทุกคนพอเราประกบเสร็จแล้วเนาะเราก็จะเว้นเย็บตรงนี้นะคะ เราจะ ประมาณ 2 นิ้วเนาะตัวนี้เราจะสอยติดกันแบบนี้นะคะ ส่วนที่เหลือตรงนี้นะคะ เราก็จะนำซิปนะคะ มาวางนะคะในตำแหน่ง แบบนี้ค่ะ นี่เลยนะคะ เราก็จะเอาซิปนะคะ มาวาง แบบนี้ค่ะ ทีนี้เราก็จะเนานะคะ นี่เลยเราจะนำซิปมาวางในตำแหน่งในลักษณะแบบนี้นะคะ ทุกคนดูนะคะ นี้เราก็จะกลัดเข็มหมุดโดยรอบนะคะ ทำเหมือนกันทั้งสองข้างนะคะ กลัดเข็มหมุดโดยรอบแล้วนะคะ ทุกคนก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ทีนี้เราก็จะ เนานะคะ เราจะเนากันโดยรอบเนาะ อันนี้เนาเสร็จเรียบร้อยนะคะ ทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ โอเค ทีนี้เดี๋ยวเราจะนะคะ มาสอยซิปกันนะคะ โดยรอบเลยเนาะลืมกันหรือยังคะการสอยซิป จ้า เดี๋ยวเรามาสอยซิปเนาะสอยซิปก็คือสอย2แถวนะคะ ก็คือจะเป็นแถวแรกนะคะ วนโดยรอบเลยนะคะ แล้วก็แถวที่2โดยรอบนะคะ ทั้งสองข้างนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาสอยซิปให้เสร็จเลยนะคะ แล้วเราก็จะมาดูขั้นตอนจบสุดท้ายนะคะ ว่าจะสวยงามขนาดไหนนะคะ เสร็จแล้วค่ะทุกคนก็จะประมาณนี้นะคะ กระเป๋าทรงกลมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าใส่อะไรได้บ้างนะคะ ทุกคน ตัวนี้นะคะเราติดซิปเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่ามันใส่ของจุขนาดไหนนะคะ นี่เลยค่ะ ใส่ของใส่เข้าไปเลยค่ะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าใส่ของได้จุขนาดนี้นะคะ แค่นี้ก็เอาอยู่แล้วนะคะ นี้ทำง่ายมากๆเลยนะคะ ตัวนี้ให้ทุกคนลองไปทำใช้ดูนะคะพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้นภัสด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ